สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันอาสาฬหบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอนพระอนัตตลักขณสูตร
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เมื่อพระภิกษุทั้งห้ารูปได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว วันรุ่งขึ้นเป็นวันแรม5 ค่ำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้พระสาวกมาประชุมพร้อมกัน แล้วตรัสเทศนาด้วยอนัตตลักขณสูตรครับ พระอนัตตลักขณสูตรกล่าวโดยย่อก็คือ ตอนแรกทรงสอนว่ารูปเป็นอนัตตาคือความไม่เที่ยง ถ้ารูปนี้เป็นอัตตารูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ บุคคลพึงได้ในรูปว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะรูปเป็นอนัตตา ฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคลย่อมไม่ได้ในรูปว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณก็เป็นอนัตตาแบบเดียวกัน ครั้นตรัสสอนแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสถามพระปัญจวัคคีย์ว่า รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์ทูลว่า ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามต่อว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข พระปัญจวัคคีย์ทูลว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเรา พระปัญจวัคคีย์ทูลว่า ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าต่อจากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสถามด้วยเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ในทำนองเดียวกัน สวัสดีครับ